สวัสดีครับ นี่คือ แม่เฮ็ดงานอยู่นี่บ่ครับ
ทำอยู่ปั๊มค่ะจะเป็นแม่บ้านทั้งสองปั๊มเลย
เฮ็ดงานอยู่นี่บ่ อ๋อ อ๋อ เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งบ่ครับ
จะ
ครับนี่ครับพอดีมาจอดแวะปั๊มปตทปากช่องบ่
กลางดง
กลางดงโทษทีแต่เดี๋ยวมาพ้อแม่ซึ่งเพิ่นเป็นพนักงานอยู่ปั๊มเนาะเออเพิ่นก็ย่างมาทักพวกผมเนาะซึ่งเมื่อคืนไปจากอาจสามารถมานะครับร้อยเอ็ดกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพเป็นจั่งใดครับติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาแต่ยามใดครับ
นานมากและตั้งแต่น้องยังเล็กๆแต่ก็เห็นแต่พ่อโจแต่ไม่เคยเห็นน้องอุ๋งอิ๋งมาเลย
เออๆนะครับ โอ้แสดงว่าติดตามตั้งแต่ไอ้วงสาวน้อยมาโดนแล้ว
จ้า
อ๋อ รู้จักพ่อโจมาก่อน
จ้า
ก่อนที่น้องจะมา
เห็นแต่พ่อโจแวะปั๊มฝั่งโน้นฝั่งขาขึ้นโคราช้
โอ
ที่ไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ อ๋อๆเป็นไงครับเห็นอุ๋งอิ๋งแล้วเป็นไงบ้าง
ยังไม่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งที
ไม่หมายถึงว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นไงบ้าง
ก็โอเคน่ารักดีธรรมชาติดี
อ๋อครับ
ร้องเพลงเพราะ
ครับ
ธรรมชาติดีน่ารัก
นะครับ
อยากเจอสักครั้งเหมือนกัน
อยากเจอตัวจริง
<laughs>
<chuckles>
คงจะน่ารักดี
ได้ฟังเสียงร้องเสียงรำแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เสียงเขาก็หวานหวานดีนะ
อืมๆ
โดยมากก็จะได้ฟังช่วงเย็นๆ
อืม
ทุ่มสองทุ่มไปล้างห้องน้ำฝั่งนู้น
ใช่แล้วอีกอย่างในมุมมองของของคุณแม่สไตล์น้องอุ๋งอิ๋งที่เป็นแบบนี้เป็นยังไงบ้างในสายตาแม่
เรียบร้อยน่ารักไม่ไม่หวือหวาเกินเกินอายุ
อืม เออๆๆเออ
ดูแบบเป็นสมสมอายุอ่ะ
ชอบให้เป็นแบบนี้
จ้า
ชอบให้เป็นแบบนี้ไม่ให้หวือหวาเสียจนเกินไป
ไม่ คงแต่งไม่ไม่ขึ้นหรอกถ้าแต่งหวือหวาน่ะน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะต้องแต่งแบบเด็กเรียบร้อยเหมือนน้องต่ายอย่างเงี้ย
อืมๆ อ๋อแม่ชอบเป็นเหมือนเหมือนพี่ต่ายเนาะ
ใช่ ใช่
อืมๆๆก็
อย่างงั้นดีกว่า
ใช่แล้วฟังกลอนลำนี้แม่ฟังพอได้ไหม
พอได้อยู่ปกติก็ไม่ไม่ค่อยฟังหรอกพอมาฟังน้องร้องนี่แหละก็เลยเออชอบมาก
อา เออแปลก แปลกนะครับคนที่ไม่ชอบหมอลำแต่มาเห็นน้องแล้วชอบชอบน้องนี่
อืม
มันมีเหตุอะไรบ้างเหตุผลอะไรบ้างแม่
ก็ดูแล้วมันสบายตาฟังแล้วสบายหูดี
อือๆๆ
ก็ไม่เคยฟังหรอกนักร้องแบบลำกลอนลำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เคยดูแต่ของอ่าแม่นกน้อยอุไรพรแค่นั้นแหละแล้วก็มารุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานก็ดูนี่แหละ
เออๆๆ
น้องหญิงเนี่ย ดูคือแบบไม่ไม่หวือหวาไม่แบบไม่ถือตัวอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนมาไหนอย่างพ่อโจก็เหมือนกันมาปั๊มฝั่งโน้นอะเจอกันบ่อยถ่ายรูปกันบ่อย
อืม อ๋อนี่ก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของบอสโจเลยนะครับเออ
อืม
บอสโจแกน่ารักนะครับ
จ้าแกก็ไปซื้อลอตเตอรี่ฝั่งนู้นเพราะแม่ทำห้องน้ำทั้งสองฝั่งไง
โอ้โฮแสด อ๋อครับ
ส่วนมากจะอยู่ฝั่งโน้นเมื่อก่อนอ่ะ
ครับอ๋อ
แล้วเจอกันที่แกชอบไปซื้อลอตเตอรี่หน้าห้องน้ำไง
จ้ะ
เราจะขอถ่ายรูปกันเต็มนั่นแหละ
เออ ๆ ๆ
กรี๊ดกร๊าดกัน
แสดงว่าแม่ก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเป็น เอฟ ซี บอสโจมาตั้งแต่ไหนเลย
จ้ะ
ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งยังไม่ได้เข้ามาวงสาวน้อยด้วยซ้ำ
ยังยัง
เออ
ยังไม่ค่อยรู้จักเพิ่งมารู้จักตอนที่ให้หวยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะเลยก็เลยลองฟังดู
อ๋อ
แต่ไม่ได้เข้าไปเพราะอยากซื้อหวยนะเพราะไม่ไม่ไม่ได้เคยได้ซื้อตามหรอก
ครับ
แต่อยากรู้ว่าเออเด็กคนนี้เป็นยังไงฟังแล้วเพราะไหมอะไรเงี้ย
อืม เอออืม
ฟังไปแล้วก็สบายหูดี
ไปหู
อืม
ครับ
ดีดี
มีอะไรอีกที่แม่พับ ประทับใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งบ้างครับ?
ก็ดูเป็นเด็กที่เรียบร้อยแล้วก็ดูแบบกตัญญูดี
อืม
อืมชอบ
แล้ว
ไม่ไม่ถือตัว
เออ ๆ ไม่ถึงตัว
ที่มองมองเห็นนะนะในคลิปในอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วเมื่อวานได้เห็นบุญมหากฐินไหมแม่ มีความรู้สึกยังไงแม่?
เมื่อวานนี้บอกตรงๆไม่มีเวลาได้ดูเลยไม่ไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยเมื่อวานนะเพราะว่าฝั่งนู้นลูกค้าเยอะ
อ้าวเหรอครับ อ๋อ อ๋อ จ้ะ ๆ
อ่าเพิ่งมาเปิดดูเมื่อกี้เนี่ย
เออ เดี๋ยวแม่ก็ย้อนหลังดูเอานะครับ เพราะว่าภารกิจคนเราเนาะ
<laughs> จ้ะ
มันก็มีบ้างที่ติดการติดงานนะครับ
จ้ะ
แต่แม่เขาก็บรรยายถึงความรู้สึกของแกแหละนะ เพราะว่าก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่คนที่ชอบกลอนร้องกลอนรำเลยนะครับ
อืม
แต่มาติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะน้องอุ๋งอิ๋งน่ารัก สุภาพเรียบร้อย อ่า อัธยาศัยดีเนาะแม่เนาะ อืม
เพราะว่าคงจะมีโอกาสได้เจอกันมั่งอะถ้าเกิดเขาแวะปั๊มนี้ทั้งสองปั๊มแหละถ้าแวะ
อืม ใช่ๆๆ
ถ้าปั๊มนู้นก็เย็นๆหน่อย
อืมๆ
ปั๊มนี้ก็เช้าๆอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ขอให้น้องเอ่อเป็นตัวอย่างนี้อะเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องไปหวือหวาไม่อะไรคือเสมอต้นเสมอปลายน่ารัก
อืม อืม
กตัญญู
ครับ
แล้วก็จะเจริญไปเรื่อย
ครับ
จ้ะ
นี่แหละครับ นี่คือความรู้สึกของแม่นะครับ ที่แกเป็นพนักงานอยู่ที่ปั๊ม ปตท. กลางดงเนาะ มีความรู้สึกต่อน้องอุ๋งอิ๋งยังไงครับ ไม่แตกต่างจากบุคคลทั่ว ๆ ไป ซึ่งไม่ใช่ เอฟ ซี หมอลำจ๋าเลยนะครับ
อืม
แต่แกก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของบอสโจนะครับ เนื่องจากบอสโจมาแวะปั๊มบ่อย ได้เจอกันบ่อย แล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับบอสโจอยู่บ่อยๆ
จ้ะ
นี่ก็คือเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ก็ว่าได้นะ
จ้ะ
ในการที่เจอและสัมผัสบอสโจมาทักทายกันทุกครั้ง ถ่ายรูปกันทุกครั้ง กรี๊ดกราดกันทุกครั้ง นี่คือความรู้สึกของแม่แกนะครับ
จ้ะ
นี่แหละครับก็เลยเห็นบรรยากาศนะครับ บุคคลทั่วๆไปนะครับ ที่มีความรู้สึกนะครับ อย่างไรเกี่ยวกับ
บางทีเห็นทีมงานมาอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปทักเออแล้วน้องไม่มาเหรออะไรอย่างเงี้ย
บอสโจ ครับ จ้ะ จ้ะ
เห็นบ่อยทีมงานอ่ะบางทีรถหกล้อมั่ง
อาๆ
อะไรมั่งขนเครื่องเสียงขนอะไรไปอย่างเงี้ย
ครับ จ้ะ
เห็นบ่อย
อืม ๆ
ไปถามเขาแวะเผื่อได้เจอ
ครับ <chuckles> ถ้าน้องหญิงได้ฟังเนาะเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อแม่พ่อเอกแม่หน่อยได้ฟังคุณแม่อยากเจอมากมีโอกาสแวะปั๊มปตทกลางดงเนาะ คงจะเป็นการเติมความฝันให้คุณแม่แกนะครับเพราะเวลาทีมงานมาเวลา รถในองค์กรมานะแกก็จะถามทุกครั้งอุ๋งอิ๋งมาไหมนู่นนี่นั่นนะครับ
ขนาดกับพ่อโจยังถามเลยว่ามาไหม
จ้า นี่ไงอยากเจออุ๋งอิ๋งมากนะคุณแม่อยากเจออุ๋งอิ๋งมากคงถ้ามา on tour กรุงเทพนะผมว่าถ้าตรงกันนะแวะปั๊มนะ
เข้าเข้าเข้ากรุงเทพก็แวะปั๊มกลางดงถ้ากลับอีสานก็แวะปั๊มกำนันเกษมได้
เออ นั่น นะครับ
สองปั๊มเลย
น้องมาจะเจอเวรแม่ไหมล่ะ
แม่แม่อยู่ตลอดตั้งแต่ตีสาม
<laughs> อ๋อตั้งแต่ตีสาม
ตีสามถึงสองทุ่ม
อ่าอ่า นี่คือความฝันของคุณแม่แกนะครับถ้าสักครั้งจะได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งสักที เดี๋ยวก็คงได้เจอกันแหละผมว่านะครับ
จ้า
อ่านี่คือความน่ารักของคุณแม่นะครับก็เลยมีโอกาสได้มานั่งคุยกับแกเพราะแกเดินมาทัก ทีมงานรถตู้นะครับ เออก็เลยได้มีโอกาสขอสัมภาษณ์ขอพูดคุยความรู้สึกของแม่
คิดว่าคิดว่าจะมาเล่นแถวนี้จะได้ไปดู
โอ้ยังครับช่วงนี้ยัง on tour อยู่ที่ภาคอีสานอยู่ครับจ๊ะจ๋าเลยโคราชวันที่เก้านี่มั้งครับ
ที่ตรงไหนของโคราช
โคราชวันที่เก้าพี่เล็กโคราชวันที่เก้าอยู่ไหนครับ เออ
อำเภออะไรอำเภอเมือง ในเมือง
ในเมืองครับ
ลูกชายก็เป็นอาจารย์สอนอยู่สารศาสตร์นิเทศศาสตร์โคราช
เออคงมีโอกาสได้เข้าไป
เขาก็เรียนดนตรีนี่แหละเขาสอนดนตรีก็เลย
อ๋อศิลปศาสตร์อ่ะ
วัดหนองไผ่ อ๋ออยู่ตรงอ่า อ๋ออยู่ตรงไอ้แถวมทส
นี่นี่คุณแม่มีโอกาสนะครับ ก็ไปรับชม นะครับเนี่ยโอกาสนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ